เมื่อเป็นเพราะสถานการณ์
อืม อืม อุ๊ย เมื่อคืน พี่ข้องใจนั่นมากเลยว่ะ
อืม
เมื่อคืนอะ ไอ้แล้วไอ้เบอร์ซี่อะ <laughs> เล่นมันมากเกินนะ I love you I love you แล้วแม่งกดออกแม่งไปเลย <laughs> ทีแรกเราก็เล่นเอ้ยโทรศัพท์เป็นงุ้นโทรศัพท์เป็นงี้โทรศัพท์เป็นนั่นเป็นนี่นะมันมันมันพยายามจะช่วยนะเว้ยเนาะ ไปมาพี่บอกพอเลิกเล่นแล้วว่ะไปเอากันจริงๆจังๆเลยใส่กันตุ้มตั้มตั้มมันยืนมันขับรถห่างไปมองเราแล้วก็มันก็กดออก พี่เต่าไปยิงไอ้นั่นพวกนั้นนะ
ฐานน่าจะเกิดปะ
ไม่แน่ใจว่ะ
เปล่าวะ แมนชั่นแน่เลย
ไอ้คลิกตามไอ้คลิกไอ้คลิกไม่อยู่ใช่ไหมเนี่ย
กำลังปัดขนมออกจากมืออยู่พี่
โอ้โห
มีตัวลงกับพี่เต่านะ
มีตัว
ไม่ใช่แค่พี่เต่าแล้วล่ะหน้าผมก็มีเนี่ย
ไอ้คลิกเต็มมึงเลย
ดูแล้ว แต่ไม่ให้ปืนแล้วก็บอกให้แต่กระสุนเปล่าเนี่ย
หึ
มันอยู่ตรงไหนมา
ยิงไปยิงไปพี่เข้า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 
ตาย
สามตัวครบเลย
สี่เลยแล้วก็พี่เต๋าสองไอ้คิกสอง
รถถังอยู่ขวามือบนเขาอะ
รับแซบ
ฮอบินไปหามัน
ปล่อยมันยิงไป มึงอย่าบอกนะมึงไปยิงฮอ
ใช่ผมยิงฮอ
อืม
<laughs> ฮอมันจะยิงไอ้นั่นไม่ใช่เหรอ หรือว่ามันพวกเดียวกัน
ไม่รู้ยิงเล่นก่อน
โอเค
ไม่ไม่ไม่พวกเดียวกันไม่พวกเดียวกัน มันบินหนีเมื่อกี้เนี่ย
โอเค รับทราบผู้พัน
ผู้พันผู้พันนี่พันอะไรพันยา
พันยาเลยแม่งเอาพันไปพันลำมาตายฟุ้งเลยเมื่อกี้
ใช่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 
ผู้พันอยากลองความแม่นนะเมื่อกี้ ตายหมู่
ไม่ได้ร้องอ่ะ โดนเต็มเต็มเนี่ยโดนคนนั่งอะ
เอาดิ <laughs>
ไม่บินหนีได้ไงไม่ยิงไปโดนคนนั่ง ถ้าจอดคนนั่งก็ร่วงเมื่อกี้นะ ถ้ามันไม่บินนะ
มีตังค์ให้ซื้อสัก
ไม่มีผมว่าจะซื้อเหมือนกันล่ะ
ขอบใจครับผู้พัน
ทั้งเนื้อทั้งตัวมีสองบาท
ผมมีบาทเดียวไม่มียาว่าจะซื้อยา
เอา
อ้าว
มึงจะไปยิงเขาแล้วมึงจะโดนยิงทำไมวะ
เรียกว่าเยี่ยม
ไปไปเหยียบเขา
ก็อย่าไปเหยียบเขา เรียบร้อยเลยกู เดี๋ยวมีรถอยู่ เอารถก่อน <laughs> ไม่ต้องวิ่งตามตูดพี่ไม้เต่าไอ้เต่าไอ้เต่าวิ่งตามตูดหน้าเศร้าเลยอะ
ทำงานไหมพี่พรุ่งนี้อ่ะ
หยุดถึงวันอังคารว่าไอ้วันจันทร์หน้าเราทำงานวันอังคารหน้า
โอ้พี่ทำงานอะไรเนี่ยว่างจัดเลย
โอ้
เหี้ยแล้วรถถังมาพี่
<laughs> สู้ๆครับทุกคน
เอาเอากูตาย
ไม่มีตัวคุมปืนข้างบนหรอวะ
ตัวคุมปืนน่าจะอยู่อันนั้นอ่ะ
หืม
ที่โกดังด้านบนอ่ะ
I'm recalling a teammate. Thanks.
ปืนแป๊บนึงพี่เดี๋ยวตามไป
กูมีกูไม่มี อาร์ พี จี กูก็จะสู้ไว้สี่ดอกได้ไหม ระเบิดระเบิดหาก็ไม่มีสักอย่าง
Help!
โอ้ยพี่น็อกหนึ่งแล้วน็อกหนึ่งแล้วเหลือตัวรถถังเหลือตัวรถถัง
เข้าบ้านไปเข้าบ้านไปบ้านไหนก็ได้สักหลังนึง
ชุบน้องแป๊บนึงพี่
<laughs> ชุบ
รีบชุบด่วนพี่
I'm recalling a teammate. Thanks.
ต่อลูก อาร์ พี จี อยู่ในรถ
มัวเล่นกับตัวฮอเมื่อกี้น่ะ
หยอดไป
ถ้าไม่เล่นกับตัวฮอผมยิงรถถังแล้ว
มี อาร์ พี จี ก็ของมึงเนี่ย
มีล็อกมีล็อกพี่มีล็อก
อืม
ดักเสาชุบเลยพี่ดักเสาชุบเลยไม่ทันแล้ว
Help!
โอ้ว่าแล้ว
ทำไมพี่แมวป้อมปืนชนรถถัง
โอเคเรียบร้อย
โทษ
เอาเดี๋ยว ซ้ำมันนะพี่
เอาเลย
Thank you.
สิทธินั้นเป็นของเอง กล่องเปิดอยู่ฝั่งโน้นไอ้คลิก
Marked a location.
มันยังน็อกอยู่นี่หว่า ขี้ขากองซ่อมดิ เอ้า เออไอ้เหี้ย
เพื่ออะไรผมกำลังจะขึ้นไปซ่อม จบแล้ว
ไม่กูก็นึกว่ามันจะกูก็นึกว่ามันยังไม่โดนไอ้สัสกูก็เออยิงไปเผื่อให้มันตกลงมากูขี้เกียจปีนขึ้นไป
โอ้จบแล้ว
ไอ้สัตว์ไฟไม่ขึ้นควันไม่ขึ้นไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรระเบิดเนี่ย
ผมยิงไปชุดหนึ่งแล้วพี่
ไอ้สัตว์ใครจะไปรู้เลยเวนกูก็นึกว่ามึงยิงแล้วถัง
ไม่มีเวลาไปยิงรถถังเรายิงตัวฮอนะ
ใช่ไงไอ้สัตว์กูจะรู้ไหมล่ะ ไอ้เหี้ยกูไม่เห็นไฟขึ้นไม่เห็นควันขึ้นเหี้ยอะไรเลยไอ้สัตว์กูก็ยิงให้มันลงมาดิ
ยิงเล่นนะยิงเล่น
รถถังลูไม่เต๋า
Help!
ลุมแล้วจะทำไงได้ไม่มีรถวิ่งหารถอยู่เนี่ย
อ้าว พี่เต๋าอีกแล้วเหรอ ตรงไหน
บนเขา
Watch out!
เชี่ยอยู่ในบ้านอีกนี่หว่า
เต่ารอเกิดยี่สิบบาทอะ
ดวงพี่ดี
ตอนเนี้ย
ดวงพี่ดีนะพี่เต๋า ทำบุญบ้างนะ
พี่เต่าต้องรอเกิดยี่สิบบาท
อุ๊ย
โอ้โหเยี่ยแมนซะด้วย แมนซะด้วย
มันยิงในบ้านตายเลยเหรอวะ
อันนี้เราทางอยู่ไหนแล้ว
รถถังอยู่ข้างบน
บนเขาที่เดิมพี่
โอ้ยเหี้ยถังน้ำมัน
เลสส่วนจะเอากูให้ได้หรือไงวะเนี่ย
เฮ้ย
อ้าว
รถรถมีรถมา มีรถมารถจิ๊บวิ่งพามันมา
รู้แล้วรู้แล้ว
โอเคเห็นละ
อ่ะคลิก
Thank you.
จัดการให้พี่หน่อย
ผมใช้ เอ็ม เค พี่ รอยิงเอาพี่เอาไปยิงเลย ไอสัตว์เอ้ยมีตัวเมาสี่รูแล้วพี่ ตัวเมาสี่รูแล้ว ปิดประตูให้ทันนะเมื่อกี้นี่ไม่งั้นพี่ยอดโดนด้วย
แต่ตัวยิงพวกพี่อยู่ไหน
อยู่ด้านหลังพี่พี่ยอดอยู่ในโกดังนั่นแหละ ที่พี่ข้ามไปเมื่อกี้เนี่ย
รู้
โคตรดังเนี่ยวะ
Watch out!
ซุ้มยิงปืนพี่ซุ้มยิงปืน อยู่ช่องอันนี้เลย ช่องเดียวกับพี่กองอยู่อะ
ทำไมตัวกู ทำไมตัวกูมันไม่หมอบอ่ะ
เล่นกับรถถังให้จบก่อนพี่รถถังยิงฟรี
ยังจะโดนกูอีกเหรอ
เดี๋ยวพี่ยอดเอาสีรูไปเล่นกับรถถังก่อน มันหาพี่นั่นน่ะ
ใช่เลย
สโมกหลอกพี่เอาสโมกหลอกอะ
จังหวะนี้แหละพี่ยอดพี่ยอดวิ่งเลยจังหวะเนี้ยวิ่งแบบสี่รูเลย
มันโฟกัสผมอยู่
Help!
โดนกูได้ไงวะ
ตอนนี้แหละมันจะหันมาหาพี่อะ ด่วนเลยด่วนเลย
ไอ้เหี้ยเหลี่ยม
นอนเก็บนอนเก็บนอนเก็บ
ไอ้เหี้ยเหลี่ยมนี้ไม่ได้เหลี่ยมนี้ไม่น่าโดนโอ้โห
พี่มันเห็นพี่แล้วพี่พี่พี่
สวย ไม่ได้เก็บลูกมา
ของไปซ่อนกัน
มันจะยิงมุมขวาพี่นะ เนี่ยไอ้สัตว์มึงรู้ได้ไง
เฮ้ย
อืมเอาไปลูกไม่มี พี่ลืมอะไรไปหรือเปล่าว่าไม่ได้
รถทางทีเข้าวงแล้ว
มันขี่หนีจังหวะนี้ไปเก็บลูกพี่จังหวะนี้ไปเก็บลูก
ดังอยู่
แล้วขับรถออก
มันกำลังจะมาซ้ำกู
โอเค
หาศพหาศพหาศพไอ้เหี้ยหาศพ หาศพไม่เจอ
ปั๊มยาบนรถได้พี่ปั๊มยาบนรถได้ปั๊มยาไปด้วยเลยขับรถไปด้วยปั๊มยาไปด้วย
ยอดรอซื้อ เอามาก่อนพี่
เฮ้ยเป็นไรเป็นไรไป
ไม่เป็นไรชีวิตผมชีวิตผมชีวิตผมยังเหลือหนึ่งนาที แต่น่าจะไม่ต้องแล้วล่ะ
ถ้าทางด้านหน้าทางซ้ายเยื้องซ้ายนิดนึงอ่ะ เออทางนั้นแหละ
ไปเร็วไปเร็วจังวะ
ไม่รู้ว่าตา
ยี่สิบ
ก่อนว่าเนี่ยตาที่เล่นรถถังอะ ไม่งกด
ยอดมีตังค์สิยี่สิบบาทไหมซื้อมาสักคนก็ได้อะ
จังหวะ เออ
ตอนนี้ตอนที่ยังซื้อได้อะ
ไม่มีอะดิ
โอเค
นี่ไงเจอ
ฝั่งด้านหน้าพี่ขวามือ
จอดอยู่ขวาพี่
ด้านหน้าทางขวาพี่ด้านหน้าทางขวานั่นแหละทางที่พี่จะไปอ่ะ
เนี่ยตรงเสาอากาศอะพี่ยอดเสาสูงๆน่ะ
เฮ้ย มันเป็นอะไรวะเนี่ยรถ
ซ้ายน่ะไอ้
ตายก็ตายฮะ
นี่น่าจะดรอปน่าจะนอบ จอดนานแล้วพี่
ดับดับดับคันนี้ดับ
ดรอปดรอป
คันนี้ดับ
เรียบร้อย เรียบร้อย
ดูมันเปิ่นๆยังไงไม่รู้รถอะ น้ำมันจะหมด
รถมันไม่สมดุลพี่
แบบนี้แหละ แบบนี้แหละพี่บักกี้อะปกติ
ไม่ใช่มันมัน
รู้จักเปล่ารถบักกี้เจ้ากันครับ
เออ
มันเปิ่นกว่าเดิม
บักกี้เจ้าแห่งการบัก ทำไมพี่ไม่ขี่ข้ามน้ำไปก่อน
หนึ่ง
ขี่ดีกว่าวิ่งไง
น้ำมันกูหมด
ศพผมมีถังน้ำมันพี่ มีกล่องซ่อมด้วย
อืมศพผมไม่รู้กับจีสี่สิบห้าสิบอ่ะ
พี่ก็ลืมดูแมปว่ะรีบจัดเลย ได้ยินเสียงไอ้เต้า ชุบไปน้องมันก่อน อ้าว
นอนรอนะพี่
กินน้ำโค้กรอนะพี่
ไม่ต้องรอ
อ้าว
นอนรอแล้วพี่กินน้ำโคกรอแล้วพี่กูไปกูไปด้วย
อะไรวะนะ เกือบสำลักเลย ไอ้เหี้ยเกือบเกือบสำลักโค้กพี่
เฮียมึงพูดงี้ใครมั่งไม่เกรงใจวะ แหม